กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะได้ชมภารกิจ ของไอ้หนุ่มสายหวานไร่ทรัพย์ประเสริฐ ในการกู้รถบรรทุกสิบล้อบรรทุกอ้อย ติดลมอยู่กลางแปลงอ้อย ที่บ้านหนองยาคาตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน่วยกู้ภัยคันแรก ก็เป็นรถบรรทุกสิบล้ออีกคันหนึ่งนะครับซึ่งมีอ้อยอยู่ประมาณ ครึ่งตู้ เตรียมตัวจะมาดันตูด นี่คือคันที่จมนะครับ จมหนักจมเบา ส่วนตัวผมมองว่ารถบรรทุกหนักขนาดนี้ จมไป ครึ่งล้อเนี่ย ผมว่าถือว่าหนักนะครับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยบรรทุกหนักๆแล้วจมไปอย่างนี้ แล้วขนาดบรรทุกนี่ก็สูงด้วยนะครับน้ำหนักนี่ ยี่สิบกว่าตันเฉพาะน้ำหนักอ้อย ดูว่าจะกู้ยากกู้ง่ายยังไงครับ และนี่ก็คือหน่วยกู้ภัยคันที่สองครับ New Holland รถแทรกเตอร์คันใหญ่เลยครับ คันนี้จะมาดึงด้านหน้าครับ รถสิบล้อนั่นจะถอยชนด้านหลัง สองแรงครับ สองแรงในการ ช่วยเหลือ สำหรับหน่วยกู้ภัย ก็เป็น รถในทีมงานสังกัด ไร่ทรัพย์ประเสริฐทั้งหมดแล้วครับ โอ้วันนี้เดือดแน่นอนครับ รับรองว่าถึงอกถึงใจพระเดชพระคุณแน่นอน ถอยเข้าเทียบท่า ของโซ่และก็เตรียมดึงแล้วครับด้านหลัง รถสิบล้อถอยมา ดันด้านท้ายครับ อ้าว ชนได้แล้ว รอของโซ่รอจังหวะพร้อมครับ ของโซ่ได้แล้วครับ ตั้งลำเตรียมตัว โอ้โอ้เอาเอาเอา โอ้ ยังครับยังครับยังไม่ขึ้น โอ้โหโหดเหลือเกินครับ โอ้โหยังโหดเลย ยังไม่ขึ้นนะครับ โอ้ สิบล้อด้านท้ายนั้นถอยออกไปแล้ว ตั้งท่าใหม่ครับ ไม่ขึ้นเลยครับไม่ขยับเลยครับหนักจริงๆครับ โอ้งานนี้ไม่หมูซะแล้วครับ เพราะว่าอ้อยเต็มตู้ จมหนักนะครับ คันที่ดันด้านท้ายนี่อ้อยนิดเดียว แรงปะทะอาจจะไม่เยอะ จมหนักครับงานนี้ เสียหนุ่ย เที่ยวแรก นะครับ เที่ยวแรกที่ติดลมสำหรับฤดูกาลปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤดูการตัดอ้อย ติดบ่อยๆนี่ไม่ดีครับอ้อยขาดตลาดครับ น้ำตาลขาดตลาดแน่นอน สายหวานทั้งหลายรอน้ำตาลก่อนนะครับรถติดลมอยู่ครับ เสียก๊อฟปล่อยอ้อยใส่เพิ่มเติมไปอีก อ้าวรถตัดขยับแล้วครับ รถตัดขยับตัวแล้ว เอายังไง ถอยไปด้านหลังแล้วครับรถตัดครับ โอ้ตัดอ้อยแล้วครับ จะยุติไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงเอ่ยรอดูครับ <laughs> เอาไงป๋า พักไปก่อนป่ะ อ๋อไปตัดใส่คันโน้นก่อน เอาพักเอาไว้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ เสียก๊อฟ พักการกู้เอาไว้ก่อนครับ พักการกู้เอาไว้ก่อนแล้วไปลุย ไปลุยตัดอ้อยต่อ ใส่คันไหนเอ่ยใส่คันนี้หรือว่าใส่คันนู้น น่าจะใส่คันนี้นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นอ้อยของ เสียก๊อฟฝั่ง คันที่กำลังกลับลำอยู่นั่นน่ะก็น่าจะรอใส่อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ต่อออกจากแปลงนี้ไปอ่าเป็น ของอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งอ้อยที่อยู่ในรถ คันที่มาดันเมื่อสักครู่เนี่ย ก็เป็นเจ้าเดียวกันกับที่จะตัดต่อไปครับ ไปลุยกันแล้ว ฝั่งนี้ก็พักกันไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ยังไม่มีการกู้ต่อครับ ดึงรอบเดียวไม่ขึ้น จมหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ยุติภารกิจเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ครับช่วงหน้าครับสวัสดีครับ